ครับสวัสดี เอฟ ซี ของช่อง Sky Plants อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอัปเดตราคาต้นไม้ครับ ที่ตลาดนัดเซฟวันโคราชกันอีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านโป๊ยเซียนสำหรับ เอฟ ซี โป๊ยเซียนต้องชอบแน่นอน
อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวพี่พี่แนะนำตัวแล้วก็ช่องทางติดต่อหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับผมอ่าชื่อต้นนะครับอ่าอันนี้มาในนามส่วนของแสตมป์นะครับอยู่ตรงซอยสามยอดนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อซอยสามยอดโคเอ่อโคราชนะครับท่านผู้ชม
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะอ่ามีเบอร์ติดต่อไหม
แถวนั้นเขาจะเรียกบ้านบ้านชาติชายเนาะ
สี่แยกบ้านชาติชาย
อ่านะครับ
ครับเบอร์ติดต่อศูนย์หกสองครับ
ค่ะ
สี่หกห้าครับ สองเก้าหนึ่งห้าครับ
ค่ะเน้นย้ำก่อนเลยนะคะว่าไม่ส่งนะคะ
ใช่
เนาะส่งลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่งไปแล้วเอ่อดอกใบเขาช้ำค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ
อ่าครับสก็ต้องขอให้ เอฟ ซี ที่แบบสะดวกเนาะสะดวกเข้ามารับนะครับ ที่ตลาดนัดเซฟวันนะ
อ่า
หรือนัดรับที่บ้านที่สวนได้เลยนะครับท่านผู้ชม
อ่าครับ
โอเคค่ะ
เรามาดูโป๊ยเซียนสวยๆกันก่อนนะครับอ่า
อืม
เราเริ่มจากต้นไหนกันดี
อ่าอย่างต้นนี้ก็ได้ครับต้นนี้ก็สายหวานนะครับ
อ่าอย่างต้นนี้ นี่เป็นแบบดอกสายหวานมากครับ
อ่า อันนี้ชื่อเศรษฐีเมืองจันทร์
คือเป็นชมพูอ่อนๆปนกับสีขาวนวลๆนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับดอกเขาจะเป็นลายกระ
ค่ะ
เออเป็นลายแบบกระนะครับ เป็นพื้นขาวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็กระเป็นชมพู
ใช่
เออสวยมากครับท่านผู้ชม
ครับแล้วก็ต้นหนึ่งก็จะเป็นนี่อันนี้พบรักนะครับอันนี้จะออกเหมือนสีนมเย็นเลย
อ่า โอ้ยอันนี้คือพบรักครับ
นะ โอ้
ครับ
ชื่อดีมากเลย ชื่อแบบ คู่รักบ่าวสาว
จ้ะ
อ่า
อ่าครับดอกก็สวยนะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขาเป็นไม้ไฮบริดใหม่เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับผผสมมาเรื่อย
มันจะไม่เหมือนกับไม้โป๊ยเซียนในยุคเก่าๆเมื่อนักยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
ๆใช่ พวกนี้ดอกก็จะใหญ่ขึ้นทนขึ้น
คือ ดอก ใช่ครับ ดอกใหญ่ขึ้นแล้วก็คือลำต้นเหมือนลำต้นเขาก็โตขึ้นนะครับท่านผู้ชม
ค่ะอ่ะ
อ่า
พวกนี้ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
เอ่อไซส์แปดนิ้วเนี่ยผมขายราคาหน้าสวนเลยคือหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทหมดเลย
โอ้โหหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับกระถางไซส์แปดนิ้ว
ใช่ครับ
ถ้าใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ
ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เป็นร้อยห้าสิบครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาดีมากนะครับท่านผู้ชม
ใช่
นี่นะ
โป๊ยเซียนนี้เป็นไม้มงคลไหมคะ
เป็นไม้มงคลครับ
เป็นไม้มงคลเป็นไม้มงคลของจีน
ใช่
อ๋อโอเคเหมาะก็คืออุ้มไปงานแบบปีหมู่ปีใหม่วันเกิดให้ใคร
อ่า ใช่
อ่าครับ
ก็ได้
ตอนนี้ก็มีตอนนี้มีคน เอ่อให้ทำเป็นของขวัญปีใหม่อยู่
อ่า
ประมาณสิบกว่าต้นอยู่ครับตั้งตั้งใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อ่า
จะเป็นตั้งไม้ไซส์สิบสองนิ้วเลย
ค่ะโอ้โหดีมากเลยนะคะ
อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติเดี๋ยวถ้าเราถ้าลูกค้าซื้อไปครับพี่เขาจะต้องไปดูแลยังไงครับ วิธีการเลี้ยง คือแดดร่มสแลนหรือว่ารดแล้วก็วิธีการรดน้ำใส่ปุ๋ยมันจะมีไงบ้างครับพี่
ครับจริงๆพวกนี้แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ
โอ
แต่ว่าถ้าเราอ้ยากให้เขาใบสวยด้วยเนี่ยก็กางสแลนสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือน้องจะสวยที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้ววิธีแล้วพวกวัสดุปลูกอะครับ พี่จะส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ
วัสดุปลูกใช้แค่ใบใบก้ามปูนะครับ
อือหือ
เน้นย้ำเน้นย้ำว่าเป็นใบนะครับไม่ใช่ดินใบก้ามปู
ใบก้ามปูล้วน
ใช่ใช้ใบก้ามปูล้วนอ่าผสมกับกาบมะพร้าวสับอย่างละหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
เป็นใบก้ามปูหมักเนาะพี่เนาะ
ไม่หมักเลยครับร่วงมาจากร่วงมาจากต้นเนี่ยใช้ได้เลย
เป็น โอ้ใบก้ามปูแห้งอ่า
ใช่แห้ง
กับกับมะพร้าวสับ
กาบมะพร้าวสับ
แค่นั้นเองโหวัสดุปลูกก็ง่ายมากนะครับท่านผู้
ใช่
ค่ะอ่า
ชม
อีกอันค่ะชื่อ
ต้นนี้ชื่อหลักทรัพย์
นี่ชื่อดีหลักทรัพย์นะครับ
หลักทรัพย์นะคะอ่า
อันนี้จะแดงสดนะครับต้นใหญ่ช่อสิบ
แดงมา ก
ต้นใหญ่ช่อหนึ่งมีสิบหกดอกนะครับ
โอ้โห
อือหื อ
สุดยอด
พอมีหลักทรัพย์นะครับแล้วเราก็ต้องมีตังค์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
อ่ามีตัง
มีตังจะเป็นแดงขีดเขียวนะครับ
ค่ะเนี่ยค่ะขีบเขาจะเป็นเขียวๆนะคะ
นี่นะ สวยนะครับมันจะแบบพอเรามีนี่นะครับพอเรามีตังค์เสร็จเดี๋ยวเราก็จะได้กลายเป็นยอดรัก
อ่าฮะ
อืมใช่ไหมครับ
อ่าอุ้ยแล้วก็ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
ใช่
ยอดเยี่ยมกับยอดรักต่างกันยังไงคะสีเหรอคะ
เอ่อ ด้วยครับแต่ยอดยอดรักเนี่ยลักษณะดอกเขาจะเป็นถ้วย
ใช่มันถ้วยเหมือนกุหลาบเลยค่ะ
นะครับใช่เหมือนกุหลาบ
ยอดรัก
ยอดเยี่ยมนี่ลักษณะดอกเขาจะเลาะห่อรัดคอครับ
อืม
อ๋อยอดเยี่ยมนะคะ
คือตอนนี้ ผมบอกเลยนะครับว่าโป๊ยเซียนนะครับ ความหลากหลายพันธุ์เขารับรองเลยแทบจะไม่แพ้บอนสีแล้วตอนนี้
ใช่ สวยมากนะคะ ทุกคนอ่ะอีกต้นนะอันนี้
<laughs> คือ
ครับต้นนี้ชื่อ
อะไรคะ
เออ
อ่างทองครับ
อ่างทอง สีออกเหลืองๆ
อ่าอ่าสีเหลือง
ออกเป็นเหลืองนวลๆ
นะคะ
ใช่ครับ
เนาะ
อ่างทอง
สวยๆแล้วกลีบกลีบกลีบใบเขาใหญ่นะครับแล้วเขาไอ้กลีบดอกเนาะแล้วเขาก็จะซ้อนกันเนาะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้นนี้ก็ไม้ช่อสิบหกเหมือนกันนะช่อใหญ่มาก
อันนี้เหรอคะ
หืม
ใช่ครับ
อ่าง
ช่อหนึ่งสามารถมีได้ถึงสิบหกดอก
สิบหกดอกใช่
โอ้ยช่อใหญ่ขนาดไหนนะครับเนี่ย
ยอดอ่ะ แล้วเอ่อพวกศัตรูพืชมีไหมคะ
ศัตรูพืชก็จะมีโดยทั่วไปเป็นไรแดงเพลี้ยไฟ
ค่ะ
นะครับพวกนี้ก็ใช้ถ้าเราอยากจะใช้เป็นชีวภาพก็ใช้เมตาเลเซียมได้
อื
นะครับ
มนะครับก็เป็นความรู้กันไปอีก
นะคะ อันนี้อุดมพร
อันนี้อุดมพรนี่ไม้ฟอร์มประกวดนะครับต้นนี้
ฟอร์มประกวดคือยังไงอะคะ
หมายถึงว่าเวลาที่เขาจัดประกวดกันครับพวกนี้เขาจะเอาไม้พวกนี้ไปตั้งประกวดกัน
อ๋อ
เพราะว่าไม้ต้นใหญ่เขาจะสวย
เขาสามารถโตได้กว่านี้
ใช่ครับโตโตเท่าคนได้เลยครับ
อือหือ แล้วพวกนี้คือสำหรับวิธีการแยกขยายพันธุ์นะครับ
อ่า
อันนี้โดยมากจะใช้ปักชำครับ
คือตัดเวลาเขาเป็นกิ่งแล้วเขาตัดแล้วก็มาชำเนาะชำก็คงจะชำเหมือนปกติทั่วไปใช่ไหมครับ
ตัดกิ่งใช่แล้วมา ใช่ครับ ใช่ครับใช้แกลบดำก็ได้
อืม
ชำน้ำก็ได้
โอ้โหนี่นะครับเป็นความรู้กันไปอีก
ทำน้ำคือปักใส่น้ำเลยเหรอ
ใช่ครับปักลงไปในขวดอย่างขวดลิโพอย่างเงี้ยครับก็
อ๋
ปักลงไปได้เลย
เออเห็นไหมครับ
อเลิศมากนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะให้พี่เทพนะคะ ลองยกขึ้นมาหน่อย ขอยกหน่อยนะคะสักกระถางหนึ่งยกขึ้นหน่อยนะ
เอาเอาเป็นนี่นะครับ
อ่า
กระถางไซส์แปดนิ้วใน
อุดมพร
นี่นะคะเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน
ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะ
แคปเพิ่มมาเลยนะคะ
สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวผมให้ดูดอกกันชัดๆว่าความสวยนะครับ
สวยมาก
ซึ่งบอกเลยว่ามันหลากหลาย
ใช่ อ่า
อ่า
ซึ่ง เอ่อ เราไม่ส่งนะพี่เทพเนาะ
อ่าครับ
ใช่
นี่นะครับสำหรับไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะอันนี้ดอกขาวแบบโอ้โหดูแล้วแบบ ความสวยนี่สู้กับกุหลาบได้เลยดอกสมัยนี้
ใช่
ครับ
ใช่นะคะสวย
แล้วนี้ข้อดีคือเขาออกดอกทุกข้อใบอะครับ
ใช่เนี่ยครับเห็นไหมครับ
เขาจะมีช่อดอกขึ้นมา
เขาจะแตกออกทุกข้อข้อดอกเขาเลยนะครับ
ก็คือออกดอกทั้งปี
เยอะมากคือต้นหนึ่งเนี่ยให้ดอกแบบ หลายได้หลายช่อนี่อันนี้อันนี้ดอกเขาน่าจะร่วงไปแล้วเนาะคุณต้นเนาะ
ใช่ครับใช่
นี่นะครับ
โหสวยมากนะคะ อันเนี้ยเราแบบเป็นไม้แดดด้วยอ่ะดีมาก
คือที่ทางสวนเขาไม่ส่งนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาเขาไปโดนอากาศร้อนในกล่องเนาะ
ใช่ครับมันจะอบ
แล้วมันจะมีความเสียหายกับใบกับดอก
แล้ว ใบเขาจะร่วง
คือพอไปถึงปลายทางแล้วต้นเขาจะไม่สวยเหมือนที่ตอนเราเอฟ
ใช่
ซึ่งมันจะเกิดปัญหาตรงนี้กับระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะ
อ่าวันนี้
ถ้าเราอยากจะได้
แต่ถ้าอยู่ในโคราชในตัวเมืองเนี่ยผมขับรถไปส่งให้ได้นะ
อ่าครับในโคราชนะครับ
อืม
สามารถนัดชนมือคุณต้นได้เลย โทรโทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ที่มุมจอนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
ได้โอเคขอบคุณมากครับ
สำหรับเอ่อความรู้เกี่ยวกับ เอ่อต้นโป๊ยเซียน
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ใครใครไม่ซื้อเลี้ยงไว้แล้วอยากให้งามโทรมาถามได้นะคุยกันได้
สัก อ่า อ่า
อ๋อเห็นไหม
สำหรับสามารถสอบถามได้ตลอดเนาะ
อ่า ครับ
ว่าปัญหาการดูแลการเพาะขยายพันธุ์หรือว่าเกิดปัญหาอะไร
ใช่
สามารถติดต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ราคาดีมากค่ะ เดี๋ยวค่อย เอฟเลยอ่ะค่อยอยากไอ้ต้นพวกเนี้ย
อ่า อ่าครับคราวนี้
ไปก่อนนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ